สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีการเดินทางมาชมแปลงที่ดินแปลงนี้ขนาดหนึ่งไร่อยู่ที่อู่ทองสุพรรณนะครับ ที่ว่า แปดแสน บาทเนี่ยครบๆแบบนี้นะ คือแปลงนี้มันปักพิกัดมาหน้าแปลงไม่ได้ครับผม เพราะว่าถนนมันเพิ่งสร้างแล้วรถ Google Map อ่ะมันยังไม่ได้มาสำรวจ เพราะฉะนั้นถ้าปักหน้าแปลงอ่ะงงครับผมไปไม่ถูกแน่นอน เดี๋ยวผมจะปักพิกัดไว้ตรงถนนคอนกรีตตรงบริเวณนี้นะครับผมที่ว่ามันจะลงมาจากถนนลาดยางนิดนึงนะ เดี๋ยวพิกัดนะผมจะส่งให้หรือว่าอยู่ข้างใต้คลิปนี้ครับผมนะพิกัดเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลย มันจะมาตกอยู่ตรงนี้ และเดี๋ยวเราเดินทางต่อมาเลยตามถนนคอนกรีตครับที่ว่าลงมาจากลาดยางเส้นข้างบนนี้เห็นไหม นะเดี๋ยวเราลงมาจากถนนคอนกรีตเห็นไหมครับ มันจะมีแนวถนนคอนกรีตผ่านบ้านคนมาครับโค้งมาทางซ้ายเป็นตัว S แบบนี้ครับ นะเดี๋ยวผมถ่ายไล่ลงมา เรามาตามถนนคอนกรีตให้มันสุดเลยเห็นไหมมันจะสุดเนี่ยเห็นปะมันจะเป็นทางหินคุกแหละ เนี่ยเรามาให้สุดทางนะ เรามาให้สุดทางนะครับผมนะ แล้วก็จะเข้ามาในแปลงที่มันโค้งตัว S หน่อย แล้วตรงเข้ามาในโครงการนี้ครับผมเนี่ย ตรงเข้ามาเลยนะครับ ยาวเลย เดี๋ยวเราจะเจอบ้าน รายทางเลยครับผมทั้งซ้ายทั้งขวานะ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการสร้างใหม่ นะ เดี๋ยวพอมาถึงหน้าแปลงนะครับผมนะ เห็นไหม แปลงเราอยู่ทางซ้ายนี่นะ แต่ว่าถ้าเราขี่รถมาจะอยู่ทางขวา บ้านเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังนี้นะ ตั้งป้ายไว้หน้าบ้านเขาจะเป็นรับเลี่ยมกรอบพระประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ทางซ้ายบนเห็นไหม เขาจะตั้งป้ายเหลืองๆไว้เนี่ย เราฝั่งตรงข้ามบ้านหลังนี้เลย แปลงที่ดินก็คือขวามือครับผม เห็นไหม ไฟฟ้าประปาคือต่อไว้ครบหมดแล้วนะ เนี่ยผมถ่ายจากทางเข้าเลยนะ ปากทางเข้านะครับผม ด้านหน้าแปลงก็จะโรยหินคุกเข้าไปข้างใน แล้วก็จะมีแคร่ไม้เห็นไหมครับ วางอยู่ด้านหน้านะอันหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางมาที่แปลงที่ดินนี้ครับ